ครับท่านผู้ชมก็ช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับในหลายจังหวัดนะครับ เดี๋ยวจะพามาเช็คนะครับ สำหรับสภาพโดยทั่วไปนะครับ วันนี้ทั่วประเทศนะครับทุกภาคนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ฝนตกหนักในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ เนื่องจากอิทธิพลของ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มี ขนาดปานกลางนะครับ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน อ่าวไทยและก็ประเทศไทยนะครับ ประกอบกับช่วงวันนี้จะมี คลื่นกระแสลมตะวันออกนะครับพัดเข้ามาปะทะนะครับในแถวภาค อีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลักษณะเช่นนี้ ทำให้ประเทศไทยนะครับ มีฝนตกหนักนะครับหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับบ่ายถึงดึกนะครับถึงเช้า อาจจะต่อเนื่องถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับ วันนี้มีพื้นที่สีเหลืองนะครับ ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวจะ พาไปดูข้อมูลนะครับ ในส่วนของจังหวัดที่ เสี่ยงฝนตกหนักในวันนี้นะครับ ก็ไล่มานะครับ เริ่มที่ ภาคใต้นะครับ แล้วก็ภาคตะวันออก ภาคเหนือขออภัยนะภาคอีสานครับ วันนี้ยังไม่มีภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวจะพาไปไล่ดูนะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างครับ เริ่มที่ภาคใต้ก่อนครับ วันนี้ภาคใต้ ตั้งแต่ตอนล่างลงมานะครับ ตั้งแต่ชุมพรลงมาจนถึงนราธิวาสเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ก็พี่น้องภาคใต้ก็ระมัดระวังฝนตกหนักนะครับ ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ เดี๋ยวไปไล่ดูนะครับ ไล่ลงมาตั้งแต่ด้านชุมพรนะครับ1ชุมพรนะครับ ภาคใต้จังหวัดที่1ชุมพร2ระนอง3นะครับพังงา4ภูเก็ตนะครับ5สุราษฎร์ธานีนะครับ6กระบี่7นครศรีธรรมราชนะครับ8ตรัง9พัทลุงนะครับ10สตูล11สงขลา12ปัตตานีนะครับ13ยะลาแล้วก็14นราธิวาสนะครับ14จังหวัดของภาคใต้นะครับ เรียกว่าเกือบทั้งหมดนะครับ ยกเว้น2จังหวัดผมเพิ่มให้เลยนะครับ2จังหวัดเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักเช่นกันนะเพราะฉะนั้นบอกไว้เลยว่าภาคใต้ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่เพชรบุรีจนถึง นราธิวาสเนี่ย16จังหวัดเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับ ในส่วนของพี่น้องที่อยู่แถวภาคใต้นะครับ ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ นี่คือในส่วนของภาคใต้นะครับ ต่อมานะครับภาคตะวันออกนะครับภาคที่2ก็คือภาคตะวันออก ภาคตะวันออกประกอบไปด้วยนะครับ1นะครับฉะเชิงเทรานะครับ2สระแก้ว3ชลบุรี4ระยอง5จันทบุรี6ตราดนะครับ ก็8จังหวัดของภาคตะวันออกนะครับมีอยู่6จังหวัดที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองนะครับเสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ส.เกษตรวันหยุดให้ครอบคลุม8จังหวัดเลยนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับ8จังหวัดทั้งหมดของภาคตะวันออกนะครับเช่นเดียวกับภาคใต้นะครับ แต่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาให้เป็น6จังหวัดนะครับฉะเชิงเทราชลบุรี สระแก้วระยองจันทบุรีและตราดนะครับ ขาดนครนายกกับปราจีนนะครับ2จังหวัดนะครับแต่ดูแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดอยู่นะครับ2จังหวัดนี้นะครับ ในส่วนของภาคกลางนะครับท่านผู้ชมภาคกลางวันนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับภาคกลางประกอบไปด้วย1นะครับกาญจนบุรี2สุพรรณบุรี3นะครับราชบุรี4นครปฐม5สมุทรสงคราม6สมุทรสาคร7สมุทรปราการ8กรุงเทพมหานคร9นนทบุรี10ปทุมธานีนะครับ10จังหวัดของภาคกลางนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ วันนี้พี่น้องที่อยู่แถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนหนักนะครับก็ระมัดระวังนะครับฝนจะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำถึงดึกนะครับ อาจจะแช่ยาวถึงดึกนะครับก็ระมัดระวังนะครับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ ต่อไปนะภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานนี่ก็แยกส่วนนะเป็นอีสานล่างกับอีสานบนนะครับ ภาคอีสานประกอบไปด้วย1นะครับบุรีรัมย์2โคราชนะครับ3ชัยภูมิ4นะครับ อุดรธานี5หนองบัวลำพูนะครับ6บึงกาฬ7สกลนคร8นครพนมนะครับ ก็8จังหวัดของภาคอีสานนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับทั้งหมด8จังหวัดนะครับ แต่ถ้าดูตามโมเดลที่ไล่ไปเมื่อกี้นี้นะครับภาคตะวันออกนี่น่าจะมีโอกาสที่จะเกิดฝนทุกจังหวัดภาคใต้เช่นกันนะภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้นะครับ อุตุแจ้งเตือน14จังหวัดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเหลือ2จังหวัดนี้ดูโมเดลเมื่อกี้นี้ น่าจะครอบคลุมนะครับเพราะฉะนั้นภาคใต้วันนี้ฝนน่าจะตกชุกนะครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคกลางนะครับที่อยู่โซนบนเมื่อกี้นี้ ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในวันนี้นะครับ ดูลักษณะการกระจายตัวนะครับ แต่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนมา38จังหวัดนะครับ ไปดูในส่วนของอากาศวันนี้นะครับดูแนวโน้มการพยากรณ์อากาศวันนี้ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ให้ประชาชนบริเวณภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออก ภาคกลางภาคใต้นะครับระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้นะครับ แล้วก็ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณฝนฟ้าคะนองในระยะนี้นะครับก็อาจจะมีคลื่น สูงนะครับในวันนี้นะครับในช่วงภาคใต้นะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับภาคเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับ 60% ก็เยอะนะภาคเหนือถึงแม้ไม่ได้แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักแต่ถ้าดูจากโมเดลที่เดี๋ยวจะพาไปดูโมเดลนะครับจังหวัดนอกเหนือจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเนี่ยก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับ ภาคเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับ โดยเน้นที่แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางน่าน ตากกำแพงเพชร พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์นะครับ ก็ยังถือว่ามีพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ1แม่ฮ่องสอน2เชียงใหม่3เชียงราย4ลำพูน5ลำปาง6น่าน7ตาก8กำแพงเพชร9พิษณุโลก10พิจิตรแล้วก็11เพชรบูรณ์นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักอยู่นะครับ11จังหวัดของภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นที่หนองคาย บึงกาฬอุดรธานีสกลนคร นครพนมชัยภูมิ นครราชสีมาและบุรีรัมย์นะครับนี่คือเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักสีเหลืองครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ 40% ของพื้นที่นะครับหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์8จังหวัดนะครับรวมแล้ว ภาคกลางนะครับ ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่กาญจนบุรีนะครับสุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐมสมุทรสาคร และสมุทรสงครามนะครับ ก็ ภาคเหนือนี่ขออภัยนะภาคกลางนี่ไม่รวมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก ก็7จังหวัดนะครับกาญจนบุรีสุพรรณราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนเยอะสุดนะครับระมัดระวังนะท่านผู้ชมที่อยู่ กรุงเทพนะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นวันหยุดของหลายๆคนแต่ว่าบางคนก็ยังทำงานอยู่นะครับ ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ภาคตะวันออกนะครับฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นที่6จังหวัดนะครับ เน้นสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรี ระยองจันทบุรีและตราดนะครับภาคตะวันออกนะครับ 70% ของพื้นที่เยอะนะครับ คลื่นที่อ่าวไทยนะครับ คลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับก็ระมัดระวังนะครับ ท่านที่เดินเรือในบริเวณพื้นที่ฝนฟ้าคะนองนะครับ ภาคใต้นะครับกลับมาแล้วนะครับเมื่อวานนี้ฝนน้อย 10-20% เองนะครับวันนี้กลับมาเป็นพระเอกนะภาคใต้ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับฝั่งอันดามันก่อนครับ ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นที่ระนอง พังงาภูเก็ต กระบี่ตรังและสตูลนะครับ 70% ของพื้นที่ก็ถือว่าเยอะนะครับก็ระวังพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับพี่น้องที่อยู่ภาคใต้ คลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับก็ระมัดระวังนะครับเดินเรือบริเวณ ที่มีฝนฟ้าคะนองครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับ ก็เยอะนะครับกลับมาเยอะแล้วในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในรอบ10วันนะครับ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่ชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับ นี่คือพื้นที่ คาดการณ์วันนี้นะภาพรวมวันนี้ฝนทั่วประเทศน่าจะเยอะนะครับ ฝนทั่วประเทศน่าจะเยอะแต่เมื่อดูโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศและยากาศยุโรปนะครับประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy.com ก็จะเห็นนะว่า นอกจากภาคที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนเป็นพื้นที่จังหวัดที่เป็นสีเหลืองนะครับก็ยังมองว่าเนี่ยนะครับ ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีเนี่ยมีโอกาสจะเกิดฝนตกนะเพราะฉะนั้นวันนี้ภาคใต้16จังหวัดเสี่ยงหมดนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกเช่นกันนะเบื่อ2จังหวัดก็ยังมีโอกาสที่จะเสี่ยงฝนตกหนักนะภาคเหนือนะครับด้านที่รับมรสุมนะไม่ว่าจะเชียงใหม่เชียงรายตากนะครับกำแพงเพชร ชัยนาทเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักอยู่นะครับเมื่อดูโมเดลจากตรงนี้นะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับเนี่ยฝนค่อนข้างกระจายตัวได้ดีแล้วก็มีแนวโน้มที่จะมาเติมต่อเนื่องได้อีกนะครับ นี่คือในส่วนของโมเดลฝนวันนี้นะครับดูลักษณะของฝนนะก็จะเห็นนะครับว่า วันนี้ภาพรวมเนี่ยประเทศไทยมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้ในหลายพื้นที่นะครับ ดูในส่วนของพายุสายฟ้านะครับดูวันนี้นะครับดูโมเดลวันนี้ก็จะเห็นครับว่า มีแนวโน้มนะครับของการเกิดฝนที่ค่อนข้างจะ กระจายตัวได้ดีนะครับในวันนี้โดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับเนี่ยครับจะเห็นนะว่าช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยดูลักษณะการกระจายตัวของฝนแล้วค่อนข้างจะ มีการกระจายตัวได้ดีครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ ซึ่งก็วันนี้ภาพรวมเนี่ย โอกาสที่จะเกิดฝนตก ทั้งประเทศนะครับก็คือมีโอกาสที่ตกหนักได้ทั้งประเทศนะครับนี่คือ ในส่วนของฝนนะครับที่กำลังตก ที่คาดว่าจะตกครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำติชมนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ